1วันใน ID สายฟรีพลัง 200 ล้านต้องเล่นยังไงบ้าง และเคลียร์ quest ยังไงบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเต่าเชช็อปเว็บสุ่มและขายรหัส One Punch Man ที่ถูกและคุ้มที่สุดในประเทศไทย สุ่มไอดีเริ่มต้นเพียง 10 บาทเท่านั้น ใครยังไม่มีสมาชิกสามารถกดสมาชิกได้ที่มุมขวาบน หรือใครมีสมาชิกแล้วสามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลย ส่วนในเว็บก็จะมีไอดีเทพๆที่อัปเดตทุกวันและยังมีไอดีไก่ตัวเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดที่อัปเดตทุกๆอาทิตย์ และแนะนำใครสำหรับสายเสี่ยงดวงก็จะมีกล่องสุ่ม 10 บาท กล่องสุ่มสุลต่านและกล่องสุ่มสุดเทพให้มาลุ้นกัน ส่วนกล่องสุ่มที่เข้ามาใหม่และขายดีที่สุดในเว็บก็จะมีกล่องสุ่ม 11 บาทและ 99 บาทที่ได้ไอดีแน่นอน 100%แต่ต้องไปเสี่ยงกันเอาเองว่าจะได้ไอดีอะไร การสุ่มมีความเสี่ยงโปรดอ่านรายละเอียดทุกครั้งและไหว้พระก่อนสุ่มทุกครั้งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาสามารถกดช่องทางการติดต่อและทักมาที่เพจเต่าเชได้เลย
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 530 ตลอดไปใน ID สายฟรีของผมนั่นเองนะครับทุกคนก่อนทุกคนรับชมคลิปต่อทุกคนตอนนี้ทางช่องผมมีบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ35 บาทนะผมจ้าง 3 วันดันพลังฟรี 1 ครั้งนะครับผมใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ได้ที่ Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนนะและก็สำหรับใครกำลังมองหา ID เทพๆสวยๆนะครับทุกคนนะสามารถไปจัดได้ที่เต่าเชช็อปนะผมขึ้นให้ดูครับผมนี่นะพิมพ์ใน Google เต่าเชช็อปได้เลยนะครับผมนะมาทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะว่า 1 วันเนี่ยใน ID สายฟรีเนี่ยครับผมนะเราเคลียร์ quest อะไรบ้างนะเราอัพอะไรบ้างตรงไหนนะเราเล่นอะไรบ้างนะผมใน 1 วันเนี่ยจะอัปเดตให้ดูล่าสุดเลยนะครับผมนะแต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่ว่างเล่นนะครับผมก็สามารถใช้บริการผมได้นะวันละ35 บาทนะก็จะเคลียร์ให้แบบนี้เหมือนกันนะครับทุกคนนะอ่ะ อันดับแรกนะครับทุกคนนะวันนี้ผมดูโฆษณาไปแล้วนะครับผม7 ครั้งคือเอาแต่เพชรนะครับผมล้วนๆเลยนะแต่สำหรับลูกค้านะสามารถเลือกได้นะในว่าเซิร์ฟใหม่อาจจะเอาแต่พลังงานหรือเอาแต่ของทองก็สามารถ request มาได้เลยนะครับผมนะแล้วก็หลักทุกคนอ่ะตรงนี้ผมรับไปก่อนเราจะมาเคลียร์ quest รายวันกันนะผมก็คือดูโฆษณาเอาเพชรไปแล้วแล้วผมจะไปดูโฆษณาตรงนี้ครับผมเป็นโฆษณา Dungeon Go แล้วก็ dungeon ฝึกฝนนะครับผมที่มันจะให้รอบฟรีมา1ครั้งนะแล้วผมก็จะไปดูโฆษณาตรงไซตามะ story ด้วยนะครับผมตรงนี้นะนี่ที่มันจะให้กด1ครั้งนะผมจะดูหมดเลยนะครับผมตรงนี้ โอเค แล้วตรงนี้ผมขอรับแป๊บนึงนะตรงนี้ก็คือจุดเพิ่มพลังเหมือนกันนะครับผมก็คือการที่เราเอาทรัพยากรมาอัปเกรดรูปภาพ story ของเรานะสำหรับ คนที่แบบทำ story ครบเลยนะครับผมนะตรงนี้ก็สามารถมาทำได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอไปสำรวจไซตามะก่อนนะตรงนี้เพื่อเป็นการทำ quest นะรายวันคือหลักผมก็จะเคลียร์ quest รายวันให้หมดเลยนะครับผมนะตรงนี้ อ่ะผมพาไปดูว่าเราเคลียร์ตรงจุดไหนบ้างนะรายวัน ฟึบฟึบฟึบอ่ะกดไซตามะไปก่อนตรงนี้ รอผมรอของ drop รอของ drop รอของ drop ยังไงปึ๊บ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 ปล่อยโอเค รับของมาเลยครับผม ฟึ่ม เปิดได้ทีละ30 รอบนี่มันก็ดีอย่างนี้นะครับผมตรงนี้ แล้วผมก็จะมากดตรงนี้เลยนี่ทุกคนไซตามะกดไปเลยครับผม เพราะผมดูโฆษณาอะไรไว้หมดแล้วนะผมก็จะมากดตรงนี้เลยครับผมให้มันเดินอัตโนมัตินะซึ่งบางคนสงสัยว่าพี่ครับไอโหมดตรงนี้ที่ให้ไซตามะเดินเองเนี่ยมันต้องรอเวลเท่าไหร่ผมบอกเลยนะว่าต้องรอประมาณเวล72นะผมนะถึงจะมีโหมดนี้เข้ามานะครับผมโอเค ฟึบฟึบฟึบจัดไปครับผม ต่อไปนี่ ท้าสู้กดไปเลย ตรงนี้ผมกดไปเลย เรียบร้อยแล้วรับมารับ quest ครับผมเหลือ quest อะไรเราก็ไปเคลียร์ตามนั้นนะแต่ผมจะไล่จากซ้ายไปขวาให้ทุกคนได้ดูก่อนนะใน house ว่าเราทำอะไรบ้างนะ ซ้ายไปขวาอย่างแรกเลยครับผมเรามาจัด quest ตรงนี้ครับผมฟึบรับมาให้หมด นี่จัดมาให้หมดครับผมรับไปฟึบฟึบฟึบที่ผมจะเอานะผมจะเลือกเป็นอย่างนี้นะ ใครสามารถไปเลือกตามได้นะครับผมแล้วก็จะมาดูปาร์ตี้ผมซึ่งผมดูไปแล้ววันนี้แล้วก็มาจัดปาร์ตี้จัดไปเลยกล่องสีม่วงได้อะไรโอ้โหเพชร10เพชรกระจอกเกินเฮ้ย กล่องสีม่วงเลยนะเว้ยโอ้โหเพชร10เพชรเองเหรอดู กล่องสีชมพูเพชร5เพชรโอ้โห หนักเลย หนักเลยเพชรเท่าไหร่ โอ้15ยังได้อยู่15ได้อยู่เชิญกิวด้วยครับผมตรงนี้รับไปอีก5เพชรโอเค เนี่ยทุกคนอย่าลืมมาจัดปาร์ตี้นะผมบอกเลยว่ามันให้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะเรียบร้อยใน house เราเรียบร้อยหมดแล้วเราก็มาไล่ดูในกิลต่อ คนในกิลตรงนี้ก็ภารกิจกิลก็กลับมาผม เพราะวันนี้ไม่ให้เราทำอะไรบ้างนะส่วนมากที่ผมจะรับไปประมาณนี้นะ นี่ซื้อของกิลแล้วนี่รับไปเลย ของรางวัลกิลครับผมแล้วนี้ผมขอรูป ฟูบุกิไปส่วนนี้ผมรูปตันหมดแล้วผมก็ขอมั่วๆไปครับผม ตรงนี้แล้วก็ผมจะมาเคลียร์กิลก็คือสำรวจไปเลยครับผม สำรวจไปเลยเดี๋ยวเรามาตีกัน โอเคตีหายนะบุกหน่อย เฮ้ยเขาเรียกว่าต่อต้านบุกรุกดิไม่ใช่หายนะบุก ตรงนี้โอเคเฮ้ยอย่าลืมนะครับทุกคนนะตรงท้าสู้โจรในกิลเนี่ยมันจะมีระดับ rare นะผมบอกเลยระดับ rare เนี่ยมันจะ drop ของค่อนข้างดีกว่าระดับธรรมดานะครับผมนะแล้วถ้าเราตีระดับ rare ถึงเป้าหมายที่เกมมากำหนดเนี่ยมันจะปลดล็อก Easter egg นะครับผม ตรงนี้ก็ให้เน้นตีพวกระดับ rare ดีกว่านะครับผมในกิลนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจรอตีธรรมดาไปได้ครับผมอย่าไปซีเรียส แค่ระดับ rare มันจะ drop คูณ2แค่นั้นเองแต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆผมแนะนำว่าให้มาตีระดับ rare ดีกว่าทุกคนเพราะว่ามัน drop ของคูณ2นะเลยทำให้เราทรัพยากรเราจะมากกว่าเพื่อนๆคนอื่น ถ้าเราตีพวกระดับ rare นะครับผม โอเคตรงนี้ก็ตีบอสกิลครับผม กด auto เลยตีบอสกิล ฟึบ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 ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่สายตีบอสครับผม เราเป็นสายฟรีที่เน้นสุ่มตัวไปเรื่อย <laughs> ตัวที่เราชอบเราก็สุ่มครับผมตรงนี้ ฟึบฟึบกดข้ามไปเลยตัวไหนไม่ชอบก็ไม่สุ่ม ไม่สน meta แล้วผมตรงนี้เล่นเพื่อความสนุกนะไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไป <laughs> จริงๆทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมไปเคลียร์ quest รายวัน quest รายวันก็จะมีให้ตรงนี้ก็คือท้าสู้บอส ผมก็จัดเลยท้าสู้บอสอ่ะลุยไป ฟึบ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  ลุยเสร็จแล้ว ตรงนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับผมพวกนี้ผมเล่นไปแล้ว อันนี้ผมเล่นไปแล้วแล้วผมก็จะอ่ะทะลวงธรรมดา ลุย ไฟประกายแสงนี่ราคาลึกลับผมบอกเลยตรงนี้สำคัญมากทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูว่าสำคัญยังไงนะนี่ผมขอซื้อนี่ก่อน ฟึบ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 ซื้อเพื่อมา up limit ครับผมเพราะว่า limit มันก็เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้ quest รายวันเราสำเร็จนะ ตรงนี้มันจะมี quest ไอ้นี่นะ ใช้กระป๋อง ฟึบตรงนี้ผมใช้ น้ำยานี้เลยแล้วกันทุกคน แล้วก็มีตีบวกตัวละครเอ้ยตีบวกอุปกรณ์ เอาเป็นอะไรเดีย ตีไปทีนึง มารับ quest ตรงนี้ก่อน ฟึบโอเคเท่ากับเราเหลือกี่ quest เติมพลังงานนะจัดไปให้ผม เติมพลังงานผมก็จะกดแค่นี้ทุกคนนะต่อวันนะ รับ quest ไปก่อนครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปฝึกทีมพิเศษ ลุยเลยเอาโกริบาสแล้วกัน เปลี่ยนแนวบ้างเอาฟูบุกิเราส่งไป ลุยให้ผม สำหรับใครที่เพชรเหลือนะครับทุกคนตรงเนี้ยผมแนะนำนะ ว่าให้กด2รอบนะให้เราสามารถฟาร์มเศษได้2เศษต่อ1วันนะเนี่ยซึ่งอย่างเงี้ยคือดวงดีครับทุกคน แต่ถ้าดวงไม่ดีก็ใช้กดเพชรเอานะมันจะได้โอกาส2เศษต่อ1วันนะแต่ถ้าใครดวงแย่ๆก็อาจจะโดนประมาณ300เพชรนะตรงนี้ผมก็กดเหมือนกันครับผม เพื่อใช้ป่องม่วงรายวันยัดไป นี่ก็ยัดไป3ครั้งโอเค แล้วก็ที่เหลือผมจะมายัดในทักษะเพื่อให้ฟูบุกิผมนะเพราะตอนนี้ฟูบุกิผมกำลังปั้นอยู่ผมปุ๊บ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 ยัดไปเลยปุ๊บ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 โอเค แนะนำนะครับผมก็ แนะนำให้มาฟาร์มทักษะก่อนแล้วค่อยไปฟาร์มพวกอุปกรณ์นะสำหรับตัวผมนะผมจะเน้นอย่างนี้นะแต่บางคนอาจจะฟาร์มอุปกรณ์ก่อนมาฟาร์มทักษะก็ได้ครับผมนะไม่มีถูกนะครับผมตรงนี้โอเครับของไป ตรงนี้ซื้อสินค้าโซน market ผมพาไปดู สิ่งที่ผมซื้อในนี้ก็จะมีนี่ พวกใบรับรองผมจะซื้ออยู่แล้วส่วนนี้ผมก็จะซื้อเป็นอันนี้ครับผมส่วนในกิลนี้ซื้อเป็นนี่ไปก่อน แล้วก็ซื้อ skill ครับผมอันนี้ก็ซื้อ skill เหมือนกัน โอเค ส่วนอันนี้ผมซื้อนี่ครับผม นี่คอ หายนะอันนี้ผมซื้อนี่ไปยังบาปดาวผมซื้อครับผม แล้วก็ซื้ออะไรได้อีก ตรงนี้ ดวนผมซื้อเป็นนี้ครับผมถ้าดวนนะ ผมซื้อเป็นอันนี้สุดยอดผมก็แต้มหมดก็ยังไม่ต้องซื้อ โอเครับความคืบหน้ามาก่อนครับผม แล้วก็มาเช็คว่ามันมี quest อะไรให้รับไหมอย่าลืมมารับของฟรีทุกคน เป็นสุ่มนะเป็นถุงสุ่มว่าจะได้ตั๋วแดงหรือตั๋วอะไรนะตรงนี้ โอเคต่อไปผมขอส่อง quest ต่อทะลวงนี่ผมยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าทะลวงผมทำเลยก็ได้ทุกคนผมไปหาตัวทะลวงก่อนทะลวงก็คือการที่เรา up ขั้นครับผม นี่ผม up ไปดูนี่คือทะลวง limit นะเรียบร้อย ผ่าน quest เนี่ยหลักๆผมก็จะทำ quest ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเพราะ quest เนี่ยแลกโกหนึ่งครั้งเนี่ยผมจะไม่ทำนะเพราะมันใช้เพชรในการซื้อนะ30เพชรนะซึ่งมันได้แค่30 EXP ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะผมเลยไม่ได้ทำนะครับผมตรงนี้ ส่วนต่างๆก็คือเน้นใช้ช็อกโกแลตให้หมดนะครับผมก็ถ้าใครไม่มีเวลาว่างก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะผมก็รับจ้างนะครับผมนะวันละ35บาทนะครับผมตรงนี้ โอเคอันนี้ผม up ไปเลยมาดูกันทุกคน 5,400 limit เนี่ยมันจะพอไหม ขึ้นขั้นหนึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่าใช้เยอะมาก ตรงนี้นะใช้เยอะมากนะใครมีเงินเหลือๆก็ สามารถเข้ามากดซื้อได้นะผมมันจะมีรีเวลานะครับทุกผมอย่าลืมมากดซื้อนะทุกคนมันใช้เงินเยอะมากๆนะตรงนี้ อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนนะกับการ1วันเนี่ยใน ID สายฟรีของผมเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะแต่ถ้าเป็นวันจันทร์กับวันพฤหัสอย่างที่ผมบอกมันจะมี โหมดนี้เข้ามาคือ rune ก็คือผมแนะนำให้ซื้อให้หมดทุกรอบครับผมตรงนี้นะยัดไปเลยแล้วก็จะมีอันนี้เข้ามาที่มันจะรีทุกวัน จันทร์กับพฤหัสนะก็คือเป็นคอฝึกฝนนะก็เน้นว่าให้เล่นนะครับผมนะให้เล่นแล้วก็มาตีบอสตัวนี้ บอสบาคุซันเนี่ยให้เก็บถึงกล่องท้ายนะครับผมมองว่ามันมีตัว UR มาช่วยตีอ่ะมันสามารถตีได้ง่ายครับผมสำหรับบอสบาโคซันนะไม่ได้ยากครับผมตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญทุกคนนะมันจะมีผมเปิดดู ฟึบนี่มันจะมีนี่ครับผม อันนี้คือคนแรก ที่หนึ่งอย่างในคนแรกนะอ่ะผมเปิดโบนัสการเติมให้ทุกคนดูก่อนไม่ดีสายฟรี 100% นะเว้ย เดี๋ยวบางคนเห็นว่ามีแบงค์ส้มเนี่ยเพราะว่ามันมีการเติมเข้ามานะแต่ถ้าเราไม่ใช้มันก็ถือว่าเป็นสายฟรีนะครับผมตรงนี้และอย่าง6แบงค์ส้มเนี่ยมันใช้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ อ่ะมาดูในราคาลึกลับทุกคนสิ่งที่ผมจะซื้อคืออย่างแรก คือคริสตัลสายลุงนะอันนี้แนะนำให้ซื้อนะครับผมนะส่วนต่อไป คืออุปกรณ์กันคือดาวม่วงเนี่ยอันนี้คือผมแนะนำมากๆนะให้ซื้อนะถ้าสำหรับใครที่ซื้อตัวดำครบซื้อตัวอาวุธครบแล้วก็มาซื้อดาวม่วงตรงนี้ได้นะครับผมนะและผมก็จะรีอ่ะเห็นไหมมันจะมีดาวม่วงเนี่ยมารีมานะคือของที่ผมแนะนำให้ซื้อในราคาลึกลับก็จะมีตัวม่วงแล้วก็คริสตัลที่ผมแลกเมื่อกี้แล้วก็จะเป็นดาวม่วงนะครับผมนะและสำหรับใครที่แบบว่าตัวแดงขาดเลยนะผมบอกเลยว่าในราคาลึกลับก็มีขายนะซึ่งราคามันถูกกว่าข้างนอกประมาณเกือบ40กว่าเพชรนะ 40-50 เพชรเนี่ยแหละครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้โอเคครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้นะก็สำหรับ1วันในเกม One Punch Man The Strongest ใน ID สายฟรีของผมนะผมก็จะเคลียร์ quest ประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe หรือเป็นแนวทางให้ทุกคนในการเล่นตามกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แต่ถ้าใครไม่มีเวลาว่างจริงก็สามารถจ้างผมได้นะครับผมนะ3วันดันพลังฟรี1ครั้งดูจากรีวิวนะเดี๋ยวผมขึ้นรีวิวให้ดูนี่นะครับทุกคนนะประมาณนี้ครับผมนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ